สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นเรื่องสะเทือนวงการโซเชียลอย่างหนัก หลังแอนอรดีเจอกระแสดราม่าข่าวลือที่ผ่านมา ล่าสุด บอสบอยศิริชัย ผู้บริหารวงหมอลำชื่อดังสามีของแอนอรดี ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลส่วนตัว ด้วยข้อความสุดสะเทือนใจ ปกป้องภรรยาอย่างชัดเจน พร้อมระบุว่า โคตรสงสารแฟนผมเลย สื่อสารผิดพลาดยังไงผมไม่สามารถทราบได้ครับ แต่เพจต้นเรื่องก็ตั้งกระทู้ค่อนข้างที่จะเจาะจงอย่างชัดเจน ใครอ่านก็ต้องอ๋อ ส่วนคนที่คอมเมนต์ก็เม้นโดยที่ยังไม่มีมูลความจริง ได้โอกาสเหยียบก็เหยียบลงทันที พร้อมที่จะทำร้ายคนอื่น ความอยากซ้ำเติมคนอื่น หน้ามืดตามัว สนุกคึกคะนอง สรรหาคำแย่ๆมาคอมเมนต์ ไม่สนว่ามันจะกระทบหรือสร้างความเสียหายให้ใคร แต่สุดท้ายผมเชื่อว่ามันจะเป็นบาปในใจครับ นอกจากนี้เจ้าตัวยังฝากข้อความถึงชาวโซเชียลด้วยถ้อยคำตรงไปตรงมาแบบลูกผู้ชายว่า คอมเมนต์หยังเบิงหน้าเบิงหลังแนเดอร์สู ไวปากเสียศีล ไวตีนตกต้นไม้เด้ อย่างไรก็ตามบอสบอยยังคงยืนยันจุดยืนของตนเองว่าให้เกียรติและเคารพทุกฝ่ายเสมอ พร้อม support เมื่อมีโอกาส วงการเพลง วงการสื่อ บันเทิงทีวี หรือวงการการทำงานในแวดล้อมของอาชีพผมครับ เรื่องที่เกิดในวันนี้ด้วยความผิดพลาดประการต่างๆ นั้น มันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะรุนแรง ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและภาพลักษณ์มากๆ ครับ งานนี้ทำเอาแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ พร้อมติดแฮชแท็กให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ยังมีเสียงวิจารณ์ถึงแนวทางการโปรโมทที่อาจสร้างความเข้าใจผิดรุนแรงเกินไป ดราม่าครั้งนี้จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญของวงการบันเทิง ว่าการสื่อสารเพียงเล็กน้อย หากคลาดเคลื่อน อาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและความรู้สึกของศิลปินอย่างมหาศาล
เราไปดูคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ค่ะ ว่ากำลังใจนะคะ สงสารแอนมาก คนดีมีคนอิจฉา สร้างเรื่องป้ายขี้ เลวร้ายมาก ฟ้องเลยค่ะ หมิ่นประมาทเลย ส่งกำลังใจให้ทั้งสองเด้อจ้า แฟนคลับไม่โอเคค่ะ เรารักศิลปินของเรา ส่งกำลังใจ save แอนอรดี เห็นแก่ตัวเกินไปค่ะ ไม่นึกถึงผลกระทบที่ตามมาเลยแบบนี้ จัดการให้สิ้นซากค่ะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บอส บางความคิดเห็นยังสะท้อนความไม่พอใจต่อสื่อ และเพจต้นเรื่องอย่างชัดเจนเช่น เป็นแค่สื่อที่หากินกับศิลปิน หาแสงข่าวเสื่อมเสียต่างๆ เพื่อเอายอด engagement โดยไม่สนว่าศิลปินจะโดนด่าว่าอะไร ทางที่ดีคือ ฟ้องให้จดจำค่ะ ยิ่งให้อภัย ยิ่งได้ใจ คนพวกนี้ไม่มีคำว่าสามัญสำนึก ทำร้ายคนอื่นจนเฉยชิน หวังเพียงแค่ยอดวิว โดยไม่นึกถึงผลเสียที่เกิดขึ้น ต้องเป็นคนแบบไหนกัน ขณะที่แฟนคลับอีกส่วนหนึ่ง เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจมีเบื้องหลังมากกว่าที่เห็น เรื่องนี้ต้องมีอะไรอยู่แน่ ๆ ต้องมีคนตั้งใจทำร้ายบอสแอน บอสบอย เราติดตามมานาน อ่านเสร็จบ่เชื่อเลย Hashtag Save แอนอรดี ถูกติดอย่างต่อเนื่อง สะท้อนพลังแฟนคลับที่ยืนหยัดเคียงข้างศิลปิน ท่ามกลางมรสุมข่าว แม้ดราม่าจะยังไม่จบลงง่ายๆ แต่กำลังใจจากแฟนคลับนับหมื่นนับพันข้อความ ก็คงเป็นพลังสำคัญ ให้ทั้งแอนและบอสบอยก้าวผ่านช่วงเวลาหนักหนานี้ไปได้ค่ะ แม้ในวันที่กระแสโซเชียลรุนแรงไม่แพ้พายุ เสียงกำลังใจจากคนที่รักและศรัทธา เรียกได้ว่าเป็นเกราะที่แข็งแรงที่สุดของศิลปินที่รักอย่างแท้จริงค่ะทุกคน